ตอนที่เป็นมืดปุ๊บเนะี่ยตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าดีกว่าตามองไม่เห็นดีคอนแทคกล้องรับพันกว่าบาทเนะี่ยผมว่ามันถูกมากสําหรับดวงตาเรานะเป็นต้อกระจกค่ะเป็นต้อกระจกน้ําตาหัวตานี่คันมากแดงหมดดวงตาสําคัญกับคุณมากแค่ไหนดวงตานี่สําคัญกับผมมากเลยครับดวงตาสําคัญกับฉันมากเลยค่ะ ดวงตามีความสําคัญต่อลุงมากที่สุดดวงตาสาคัญกับผมมากเลยครับรักดวงตากับดีคอนแทคคือมันเริ่มปวดไายทอยก่อนเสร็จแล้วกินยาไปเม็ดหนึ่งแล้วมันก็ล้าวขึ้นมาตรงเนี้ยเท้าลึกขึ้นก็เลยบอกให้แฟนเนี่ยดิสิเปิดไฟเรียมจะแต่งดวอาบน้ําไปเสร็จแล้วเขาก็บอกเปิดแล้วไฟเปิดแล้วเปิดแล้วเราก็บอกเอ้ะเปิดแล้วทำไมมันยังมืดอยู่ออเปิดแล้วจริงๆเราก็ลืมตามองแสงนิอ่อนมันไม่มีแสงอะไรเลยขอสว่างดีก็เลยไป หาหมอเราคิดว่าเกิดจากความดันเราสูงแล้วก็ทําให้เกิดตามองไม่เห็นหรือเปล่าครับหมอบอกว่าคาดว่าน่าจะระเบิดในตาเช่นเลือดฝอยในตาแตกทําให้จอประสาทตาเสื่อมตอนที่เป็นมืดปุ๊บเนะี่ยตอนนั้นคิดอย่างเดียวโอ้โหแขนขาดข้างหนึ่งดีกว่าดีกว่าตามองไม่เห็นนึกถึงอาจารย์อุทัยได้ว่าโทรไปถามท่านบอกอาจารย์อาจารย์มีอะไรให้ผมกินบ้างตอนนี้ผมตามองไม่เห็นอาจารย์ก็เลยบอกโอ้โหพิวัดทางนั้นต้องเอาดีคอนแทคไปกินเลย เอาไปหกล่องเลยพี่ก็กินเช้า2เม็ดเย็นสองเม็ดก่อนนอนนะนะ,ะเสร็จแล้วพอมากินกล่องที่ห้าภาพขาวดํามาเสร็จแล้วก็พอกินกล่องที่6กกล่องที่5เนี่ยภาพขาวดํามันหมายไหมค่ะพอกล่องที่หกปุ๊บ สีมากินจนหมดกล่องที่6มันเห็นและอ่านหนังสือได้แล้วพี่วัดกินเซตสี่กล่องเริ่มเห็นภาพขาวดำอ่านะใช่ใช่ใช่แล้วกล่องที่5นะคะก็เริ่มเห็นกล่องที่5ก็คือชัดขึ้นกล่องที่6กนี่แจวเลยแต่แล้วผมก็สั่งใหม่ใครที่กินยายากมันน่ากลัวเลยฮะตาเนี่ยผมว่าสําคัญมากฮะถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเหินไปไหนไปทําอะไรอะไรหยิบจับโดยที่ไม่เป็นภาระให้กับอ่าคนในครอบครัวถ้าทานดีคอนแทคพยายามทานให้ให้รู้ผลไปเลย<อ><อ>คือ ให้ต่อนเนื่องและอย่าไปทานแค่กล่อง2องกล่องและละเลิกไปดีคอนแทคกกล่องละพันกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันถูกมากสาหรับดวงตาเรานะสนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะเรายินดีให้คําปรึกษาและบริการค่ะดีคอนแทคสนับสนุนคนไทยมองตาเห็นชัดค่ะดวงตาแจ่มใสอย่างนี้ต้องดีคอนแท็กค่ะก่ะอนหน้าที่พี่ได้รู้จักดีคอนแทคอาการปัญหาดวงตาเป็นยังไงบ้างคะก็าบางขขังคลาก็เหมือนกับ ฟ้ามัวมองไม่ชัดใช่ไหมคะหลังจากที่ทานดีคอนแทคไปแล้วเป็นยังไงคะกล่องที่สองกล่องที่สามเนี่ยอาการเริ่มชัดชัดขึ้นสายตาเริ่มชัดขึ้นดีขึ้นไงครับประทับใจอะไรดีคอนแทคคะสิ่งที่ทําให้ตาเรามองได้ชัดเจนมากขึ้นไงครับถือว่าดีครับนี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจ เชคอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ําตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นตีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นคุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าก็รู้สึกชัด ชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโปร่งขึ้นเป็นต้อกระจกเจ็บๆ,ๆนะคันๆน่ะมันมีมีเกนเครื่องอแต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลค่ะ,ะได้ผลดีอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือ,อ,อว่าเออได้แสงสว่างขึ้นเยอะไม่มีอาการคันตาเสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัดอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นดีคอนแทคตอบโจทย์ทุกปัญหาสายตาของคุณตาพร่ามัวแสบตาเครื่องตามองเห็นอยากย้ายลอยไปมาต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อ ปลายประสาทตาอักเสบทําให้การมองเห็นลดลงปกป้องฟื้นฟูดวงตาให้สดใสแข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์ที่สุดของการดูแลดวงตาจํำน่ายมามากกว่า10ปีดีคอนแทคอุดมด้วยสารสกัดธรรมชาติจําเป็นต่อการส่งเสริมการมองเห็นของสายตาบิลเบอร์รี่แครนเบอร์รี่บลูเบอรี่สารสกัดดอกดาวเรือง S obic, เบตา้าแคโรทีนกรดแอสคอบิกเบต้ากลูแคน วิตามิน B12 หากมีอาการอย่ารอช้าโทรเลยดีคอนแทคช่วยคุณได้เพิ่มการมองเห็นช่วยยืดอายุการใช้งานของดวงตาให้นานเท่านาน